Hello everyone สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณนุ่นอีกครั้งนะคะ ในวันที่ อะไรนะ วันที่ 17 สิงหาคมนะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดเรียนนะคะ แต่เด็กๆก็มาเรียนภาษาอังกฤษกับคุณนุ่น คนนี้คนเดิมนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราจะยังคงอยู่ที่ Unit 6 นะคะ คือบทที่ 6 นะคะ เรามาดู Activity 1 กันเลยนะคะ เขาบอกว่า listen and point แล้วก็ say listen คือให้ฟัง point คือให้ชี้นะคะ แล้วก็ say แปลว่าให้พูดนะคะ เรามาดูกันว่า ลูซี่กับแจ็คพูดอะไรไปฟังกันเลย
Listening 3. Listen and point. Say.
This is a lion.
This is a monkey.
เรามาดูลูซี่เลย ลูซี่บอกว่า this is a lion. This is a lion หมายความว่า นี่คือสิงโตนะคะคำว่า this is แปลว่านี่คือใช้กับคำนามที่มีเพียงแค่สิ่งเดียวแล้วก็อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ อย่างเช่น lion ก็คือลูซี่มีตุ๊กตาสิงโตหนึ่งตัวเห็นไหมคะ แล้วก็อยู่ใกล้ตัวด้วยก็จะพูดว่า this is a lion ต่อไปแจ็คพูดว่า
This is a monkey.
This is a monkey. This is a monkey. นี่คือลิง เห็นไหมคะ ลิงอยู่ในมือของแจ็คหนึ่งตัวนะคะ นี่คือลิง จะพูดว่านี่คือลิงหนึ่งตัวก็ได้นะคะ ใช้กับคำนามที่มีเพียงแค่สิ่งเดียวแล้วก็อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ อันนี้เป็นสิ่งเสริมนะคะคือคุณครูจะให้เด็กๆดูนะคะ นี่ตรงนี้เลยคำว่า this is แปลว่านี่คือนะคะสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเรา เพียงแค่สิ่งเดียวนะคะ เราลองมาดูคำว่า a นะคะ a ที่นำหน้านะคะ ใช้นำหน้าคำนามนะคะ ที่เป็นคำศัพท์ที่เป็นเอกพจน์นะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ พยัญชนะก็มีอะไรบ้าง มีตัว B เดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะ เดี๋ยวพยัญชนะก็เว้นจากสระนะคะ ส่วนคำว่า an ตอนนี้ใช้นำหน้าคำศัพท์ที่เป็นเอกพจน์ ที่ขึ้นต้นด้วยสระ สระมีอะไรบ้าง มีตัว A E I O U นะคะ มีทั้งหมด 5 ตัวสระในภาษาอังกฤษมี 5 ตัว ถ้าอย่างเช่นคำว่า this is an elephant เด็กๆสังเกตคำว่า elephant ขึ้นต้นด้วยตัว e เห็นไหมคะ ขึ้นต้นด้วยตัว e คือสระ เราจะใช้ article นำหน้าใช้คำว่า an ส่วนคำว่า lion เด็กๆเห็นไหมคะ มันเป็นตัว l ไม่ได้เป็นสระ เป็นพยัญชนะ จะใช้คำว่า a นะคะ โอเค อันนี้เป็นการเพิ่มเติมนะ เพื่อให้เด็กๆเก่งๆนะคะ เอาละค่ะ มาพูดตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ This is a lion. This is a monkey. เก่งมากค่ะ เอาละค่ะ ลองมาดูคำต่อไป เด็กๆมาดูนะคะ Listen activity 2 Listen and draw. Listen and draw ก็คือให้ฟังแล้วก็ draw คือการวาดรูปนะคะ แต่อันนี้เขาไม่ให้วาดรูปเป็นการวาดเส้นหรือว่าขีดเส้นหรือว่าลากเส้นนะคะ ให้ฟังแล้วก็ดูว่าเขาให้เราลากเส้นไปตรงไหนไปเลย
Listening 4. Listen and draw.
พูดตามด้วยนะคะ
This is a monkey. This is a zebra. This is a hippo. This is a lion. This is a snake. This is a giraffe.
มาดูประโยคแรกนะคะ This is a monkey. This is a monkey. นี่คือลิงเรามาดูกัน ต้องลากเส้นไปตรงไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ลากมาตรงลิงเลย นี่คือลิงหนึ่งตัว ต่อไปค่ะ
This is a zebra.
This is a zebra. This is a zebra. นี่คือม้าลาย เก่งมากค่ะ โยงเส้นมาตรงม้าลายเลย ต่อไปค่ะ
This is a hippo.
This is a hippo. This is a hippo.
แปลว่านี่คือฮิปโป โยงเส้นมาเลย อ้าวโยงไม่ตรงแล้วต่อไป
This is a lion.
This is a lion. This is a lion. นี่คือสิงโต มาตรงนี้เลยค่ะ สิงโตอยู่ตรงนี้นะ ต้องมาถูกเส้นทางถ้าไปไม่ถูกเดี๋ยวจะตกโคลนได้นะคะ ต่อไป
This is a snake.
This is a snake. This is a snake. นี่คืองูเก่งมากค่ะ โยงเส้นมาเลย ต่อไปค่ะ
This is a giraffe.
This is a giraffe. This is a giraffe. นี่คือยีราฟนะคะ โยงเส้นมาเลยไปบ้านหลังที่สองนะคะ เดินทางไปบ้านโดยปลอดภัยไม่ตกโคลนตรงนี้เห็นไหมคะ ถ้าเราเดินผิด เราก็จะตกโคลนกันนะคะ เอาละค่ะ ในหน้านี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ this is นะคะ นี่คือนะคะ ไปหัดอ่านประโยคให้ได้ด้วยนะ เด็กๆถ่ายคลิปชี้คำศัพท์มาให้คุณครูดูด้วยนะ คุณครูจะให้คะแนนสำหรับเด็กดีที่ชี้บอกคำศัพท์คุณครูได้นะคะ ในหน้านี้เลย ชี้แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูนะคะ เอาละค่ะ ต่อไป คุณครูจะให้เด็กๆดูวิดีโอกันนะคะ ไปเลย
Safari in Africa. See animals in Africa. Safari in Africa. See animals in Africa. This is a lion. This is a zebra. This is a giraffe. Oh, safari.
Safari in Africa. See animals in Africa. Safari in Africa. See animals in Africa. This is a monkey. This is a snake. This is a hippo. Oh, safari. Safari in Africa. See animals in Africa. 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 This is a lion. This is a zebra. This is a giraffe. Oh, safari. Safari in Africa. See animals in Africa. Safari in Africa. See animals in Africa. This is a monkey. This is a snake. This is a hippo. Oh, safari. Safari in Africa. See animals in Africa. Safari in Africa. See animals in Africa.
เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้คุณครูนุ่นนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูนุ่นจะมาอธิบายเกี่ยวกับเพลงนี้แปลว่าอะไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ครูนุ่นไปก่อนนะคะ See you next time. Goodbye.